Like a Hellcat.
ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมยบกับผมอีกแล้วนะครับซุปเปอร์กันนะครับ ก็ เมื่อหลังจากไม่ได้ลงมาคลิปมาสองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ มีรถคันใหม่เข้ามาครับ ก็เป็นรถของเพื่อนผมนะครับ ก็ ก็คันนี้เป็นลูกลบลูกลูกลูกอะไรนะ ลูกอะไรนะ หกห้า หกห้าชักห้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าลงตอนนี้จะมีคนดูหรือเปล่านะ เพราะมันลงคลิปนานมากเลยติ๊กตง ติ๊กต็อกก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วครับทุกคน ก็ อะไรแต่งก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขับ test ให้ทุกคนได้ดูครับว่า เจ้ายักษ์เอ๊ะอะไรวะเดอะฮักผมตั้งชื่อมันว่าเดอะฮักนะครับเดอะฮักนี่มัน แรงวะครับ คันนี้มันเป็นสีเขียวนะแต่ว่ามองในกล้องมันจะเหมือนสีน้ำเงินเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นจานแต่งนะครับ ส่วนคาบูก็เป็น อะไรก็ไม่รู้ คาบูเคเลียมนะครับ นี่แข้ง เชือกไวเอสแท้นะครับ ปอปาด เลยรวมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับสเตอร์ใช้เป็นเบอร์อะไรวะ ไอ้นบสเตอร์เบอร์อะไรวะสเตอร์เบอร์อะไรวะสเตอร์ก็ใช้เป็นสิบสี่ยี่ห้านะครับ ดูไม่ออกนะมันมีเลขมาไม่รู้นะ อืม นี่ครับสเตอร์ ตั้งกี้ไปลอง test แล้วนะครับปรากฏว่าไม่ได้เสียบหูฟังไว้นะครับเซ็งเลยครับ เดี๋ยวจะมาลองถ่ายคลิปไหมนะครับ ก็เลยลงก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ผมจะไป test ให้ทุกคนได้ดูสักรอบสองรอบนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวจะมาลอง test ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เมื่อกี้ไป test มาแล้วครับปรากฏว่าเสียงใหม่ มันไม่มันไม่มันมันไม่เข้านะครับ โคตรเซ็งเลย <coughs> เดี๋ยวจะมา ขับอีกรอบหนึ่งนะผมถ้าได้ยินนี่ก็พอแล้วครับ เหนื่อยเหนื่อยกับมันมันเลย ก็ ไม่ได้ยินเสียงที่พอนะครับทุกคน ก็คันนี้ ก็เป็นเรื่องของเพื่อนผมนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ตั้งตรงไม่ได้ไม่ได้ตั้งชื่อเราแต่ผมแล้วก็ให้มันผมก็ ตั้งชื่อคันนี้ว่า เดอะฮักนะครับเพราะว่า มีช่องยูทูบนึงอ่ะมันชื่อว่าไอ้อะไรวะ ชื่ออะไรธานอสแล้วชื่อธานอสแล้วก็คนที่ว่าดังๆในใน TikTok ครับชื่อว่า นะครับ จะตั้งชื่อคันนี้ว่า เดอะฮักนะครับ โอ้โหเกี่ยว ไม่มองไม่เกี่ยวมากเลย ไม่ลงคลิปนานเป็นสองอาทิตย์แล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมไม่มีรถที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่น ไม่อยากจะขับแรงมากครับ เสี่ยวพัง รถของเครื่องได้ก็ต้องผมนะ ส่วนรถผมก็หล่อไปนู่นแล้วครับ เดือนปีหน้าก็ น่าจะได้ซื้อใหม่นะครับ เพราะว่า <coughs> เนื่องด้วย ผมต้องผ่อนรถนะครับ ถ้าไม่ผ่อนรถก็จะได้ซื้อรถเครื่องได้คันละคันหนึ่ง แต่ว่ามันต้องผ่อนรถนะครับ ก็คันนี้เป็นตะลูกหกห้าชักห้าครับ อาจจะมีจกนะแต่ว่าเสี่ยวง่ายท้อง หนึ่งสองพอครับเพราะว่า ไม่อยากจะ มีรถนะครับ ง่ายแน่ครับ เพราะว่าผมไม่เคยขับรถ ก็ลูกใหญ่นะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ แค่บอกครับผม ไม่อยากบอกนะ เพราะว่า เดี๋ยวโทรศัพท์มันบิดนะครับ จะได้บอกนะครับ เพราะว่าสายรัดผมไม่ใส่นะครับถ้าว่าใส่สายรัดมา ภาพบอกเลยครับ แต่มันจะบิดแน่นอน ก็สำหรับที่นี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดผมด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ก็เราหลักก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน อืม